สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel นี่ครับ คลิปนี้เราก็จะมาแกะไข่สุ่มรถโมเดล Majorette นะครับ ไข่แบบนี้ครับ ราคาฟองละ 99 บาทครับ วันนี้เราจัดมาทั้งหมด 7 ฟองครับ เป็นเก่าบ้างใหม่บ้าง จากเซเว่นบ้าง และในห้างบ้างครับ เรามาดูกันว่า 7 ฟองนี้มีรถอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ เริ่มจากฟองที่ 1 ครับ ไข่สีฟ้าครับ ดูกันเลยครับ ฟองที่ 1ต่อไข่กันครับ และนี่คือรถตู้ซาแม็กครับรถตู้ตำรวจซาแม็กครับ ครับ ก็จะเป็นโตโยต้าครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวหนังสือครับโปลิสใต้ท้องรถครับโตโยต้าไฮเอสครับ นี้ก็จะเป็นรถตำรวจครับ แต่มาในซีรีส์ของซาแม็กนะครับ ฟองที่ 2 ครับ ไข่สีเหลืองครับ ก็จะเป็นรถใหม่อีกเหมือนกันครับ ไม่มีรหัสด้านล่างครับ ไข่สีเหลืองได้แก่อะไรครับเนี่ยขาวๆเบนซ์ครับเบนซ์ดาบครับนี่ครับใต้ท้องรถครับ Mercedes AMG GT ตัวนี้ฉายาก็คือเบนซ์ดาบครับนะครับ จะเป็นรถเบนซ์ตำรวจครับ แล้วก็เป็นรูปดาบครับ ZP112 ครับเบนซ์ก็จะเปิดประตูได้นะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ไฟท้ายด้านหน้าครับ โลโก้เบนซ์นะครับสวยงามครับ ตัวนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมเยอะเหมือนกันครับ ฟองที่ 2 ครับ ไข่เหลืองเบนซ์ดาบครับ ฟองที่ 3 ครับ อันนี้มาจากห้างแน่นอนครับเดอะมอลล์ครับ นี่ครับเดอะมอลล์บางกะปิครับ เขียน new แบบนี้ครับ เพศนี่คือไม่รับถุงครับ จ่ายแล้วรหัสครับ 081018 ไข่ปีเก่าแบบนี้ ได้แก่โอ้พินเดอร์สีเหลืองครับตัวนี้แน่นมาเลยครับ ไอ้ครับรถพินเดอร์ครับ ท้องเหล็กครับ งานเก่าครับรถอะไรครับเนี่ยเบรเซอร์จิมมี่โลโก้ด้านหน้าครับ GMC ครับนี่เปิดท้ายได้นะครับ รถจี๊ปยกสูงนะครับ ดึงๆนะครับพินเดอร์ ก็จะเป็น พวกละครสัตว์นะครับพินเดอร์ ฟองที่ 3 ครับ พินเดอร์เหลืองครับ ฟองที่ 4 ครับเป็น ไข่น้ำตาลครับอันนี้ มาจากห้างมาครับ130720ครับมาจากห้างครับ ก็จะเป็น ไข่ปีเก่ากลับมาขายใหม่ครับให้เราได้ มีโอกาสสะสมรถเก่าๆครับ ถ้าเป็นฟอนต์แบบนี้ครับแน่นอนจะเป็น รถเก่าที่ไม่มีถุงพลาสติกข้างในครับ และไข่ฟองนี้ได้แก่ อ้าว Ford Mustang เบอร์ 24 ครับ ตัวนี้สวยงามครับ Mustang นี่ก็จะมี 2 แบบครับแบบนี้จะเป็นล้อธรรมดาครับและอีกแบบอยู่ในแพ็คครับจะเป็น pull back ครับล้อยางครับ ดึงถอยหลังแล้ววิ่งได้ครับนี่ครับ ไข่น้ำตาลฟองที่ 4 ครับ Ford Mustang เบอร์ 24 ฟองที่ 5 ครับ นี่ครับ Emporium เลยครับโลโก้แบบนี้ 99 บาทครับในห้างก็ บางห้างนะครับถึงแม้ไม่ลดแต่ว่า เรามีบัตรสมาชิกครับมันก็ลดให้นะฮะ นี่ครับไข่สีทองจาก Emporium และนี่คือ โพลิเทียอะไรครับเนี่ย โพลิเทียครับ พอสครับ โหตัวนี้หันท้ายมาแบบนี้ครับ ดูไม่ออกครับรู้แต่ว่าเป็นพอสครับ ครับโพลิเทีย พอสใต้ท้องรถครับ พอสพานาเมร่า BK 161018 รถปี 18 ครับ ฟองที่ 5 ครับ มาฟองที่ 6 ครับ นี่เป็นไข่ ม่วงครับ ไม่ใช่น้ำเงินครับเพราะน้ำเงินต้องเป็นฟองนี้ครับนี่ครับ ไข่ม่วงแล้วกันครับ และไข่ม่วงนี้ได้แก่ เป็น อะไรครับเบนแดง เขาเรียกเบนอะไรครับผมก็ไม่เคยมี เบน ดับเพลิงใช่ไหมครับหรือตำรวจดับเพลิงครับ ฟูเวอร์อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ดีใจ นี่ครับเป็น body เดียวกันกับแบบตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ นี่ครับ Mercedes AMG GT ครับ body เดียวกันเลยครับนี่ครับเปิดประตูได้ครับเบนซ์ มาตัวนี้ก็ตามหากันเยอะมากครับ ราคาก็แพงพอสมควรครับ400มั้งครับคันนี้ราคาที่ ยอมจ่ายเพื่อจะได้มาครับนี่ฮะ ผมก็ได้มาแล้วนะครับจากเซเว่นครับ ฟองที่ 6 ครับเบนซ์ดับเพลิงครับ มา ฟองที่ 7 ครับ จากเอ็มโพเรียมอีกแล้วครับฟองที่ 7 และฟองที่ 7 จะเป็นรถอะไรไปดูกันเลยครับ บีบเข้าให้ และนี่คือ เอา แสบตาเหลือเกินครับ พอส กบส้มครับมาตัวนี้ ตามหากันเยอะพอสมควรครับกบส้มตัวนี้ครับสวยงามครับวงล้อเป็นสีส้มครับเห็นไหมครับขอบล้อครับ ตัวนี้ สีสันแสบตาเหลือเกินครับพอๆกับ แลมโบ เบอร์15ครับที่เป็นสีส้ม แม่ ถูกใจมากครับคันนี้ ครับคันที่ 7 ครับก็จะเป็น Porsche 911 ครับ GT3 RS สีส้มสะท้อนแสงแสบตาเลยครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ